บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
จับมือแล้วไม่ทันจับมือโบแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวบ๊ายบายครับบ๊ายบายคร
สวัสดีครับสวัสดีลูกสวัสัดีไปลูกสวัสดีไปเลยครับ
บ เดินทางปลอดภัยไปทำงานให้ประสบความสำเร็จ
เดินทางปลอดภัย
วันนี้แม่จะไม่ไป
นี่ไงข้างนอก
ตรงนี้พอแล้ว เดี๋ยวเที่ยวหลังให้แม่มา
ไปค่ะแม่แมวไม่ไป
นะ ตรงนี้แล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
โชคดีนะลูกโชคดีนะคะลูก love love love
สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยทำงานด้วยความสวัสดี
ทำงานสวัสดี
I love you.
ขอบคุณค่ะ